สวัสดีค่ะ เอฟนาริตะโตเกียว เอฟ ซี แม่แพ้วกะโพสต์วันเกิดให้เพื่อนสาวสุขสันต์วันเกิดนะจ๊ะเพื่อนรักขอให้มึงสุขภาพแข็งแรง หายเจ็บหายป่วยมีความสุขในทุกๆวัน เป็นทุกอย่างให้กันและกันแบบนี้ตลอดไป ห้ามเจ็บ ห้ามป่วย ห้ามตาย ค่อยแก่ตายไปพร้อมๆกันนะมึง รักมึงนะไอ้เฒ่า ยุ้ยผู้จัดการแพรวพราวท๊อปไลน์ เอฟ ซี ก็มาให้กำลังใจหลายหลายอัน อันเพื่อนสาวนิลุยก็ขอบคุณค่ะสัญญาสิบ่ตายป๋ารักนะ สุขสันต์วันเกิดนะแม่ยุ้ยขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ สุขสันต์วันเกิดค่ะ มีความสุขมากๆ สุขภาพแข็งแรงนะคะ เอฟ ซี ก็มาให้กำลังใจอัน Happy Birthday หลายหลายสุขสันต์วันเกิดจ้า สุขสันต์วันเกิดนะครับแม่ มีความสุขมากๆครับแม่ สุขสันต์วันเกิดนะคะแม่ยุ้ย สุขสันต์วันเกิดจ้า เพื่อนรักเพื่อนแท้เพื่อนตายจะไม่ทิ้งเราไปไหน ค่อยมักพวกเจ้าแหงแม่แพรวแม่ยุ้ยเพื่อนแบบนี้ จะหาได้ที่ไหนน้อเราขอให้สุขภาพแม่ยุ้ยแข็งแรงนะคะ กิจการก้าวหน้าเจริญรุ่งเรืองเฮงเฮงรวยรวยจ้าแม่ยุ้ย สุขสันต์วันเกิดสุขภาพร่างกายแข็งแรง ปัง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 รวยรวยนะครับ สุขสันต์วันเกิดนะคะ สุขสันต์วันเกิดนะคะ เพื่อนแท้รักกัน เอฟ ซี ก็มาให้กำลังใจอั่นส่ง Happy Birthday แม่นเพื่อนสาวอั่นแม่แพรวหลายหลาย